ปาดปาดปาดโอ้โหพุ่นน่ะพี่น้องเพิ่นมาพ้อแล้วพี่น้องจ๋ามาพ้อแล้วมาพ้อแล้วนี่ล่ะเนาะ
นี่ละครั้งแรกที่ในเอ่อครั้งแรกเกิดมาในชีวิตพ่อแม่พี่น้องอลังการอีหลี
เห็ดยักษ์ เอาแนมแนมกล้องให้เห็ดยักษ์ใหญ่หลานชายเจ้าก็มานั่งจึงครึ่งอยู่นี่ล่ะเพิ่นมาเบิ่งเห็ดยักษ์
โอ๊ยปาดปาด
งามเนาะ
คืองามคักแท้
งามเริ่มเฒ่าแล้วนี่เด้มันมันเป็นต้นไม้เขาสิเก็บไว้เป็นต้นไม้สงวน
อืม
เออแต่ว่าเขาก็เขียนไว้อยู่ว่าถ่ายเรื่องถ่ายรูปอิหยังก็ได้แต่ว่าพูดถึงว่าหันคนสิเก็บก็เก็บได้แต่ว่าให้เบิ่งสวยงามดีกว่าเนาะมันงามมันบ่เป็นตาเก็บดอก
แม่ในเบิ่งสวยงามจ้ะ โอ้ยมันเป็นอีหยังที่อลังการมากเลยนี่นะ
พุ่นน่ะ
โอ้ยปาดตัว
อืม
ปาดแผดอึ่งน้ำเห็ดปาดนึกว่าถึงคอนโด
เพิ่นอึ้งพี่น้องเพิ่นอึ้งเพิ่นอึ้ง เนาะ
โอ้โอ้
เพิ่นเป็นจั่งใดเพิ่นคือได้งามขนาดนี้แล้วก็ขึ้นอ้อมน่ะเอ้าแปลกใจบ่
จังว่า แปลกใจอยู่จังใดก็จังขึ้นอลังการงานสร้างคักแน่แท้
เนี่ย เนี่ย เนี่ยเบิ่งติล่ะ
โอ้ย
เนี่ย
ตายตาย
งามสุดยอดนี่นี่เริ่มเฒ่าหน่อย้นึงแล้วตอนนั้นยังแต่ก็ยังงามคงความงามอยู่เบิ่งติล่ะเฮ้ย
โอ งามอยู่ ปาดที่ตัว
โพดโพบักโม่บักแตง
ก็ขึ้นได้คักได้แน่แท้ก็ขึ้นได้ถือใจสีแท้
จัก <laughs> เนาะ
ปาดที่ตัว
ขึ้นแบบงามคักงามแน่แบบบ่มีที่ติเลยอ่ะ
แต่ว่ามันอลังการมากเลยนั่นนะ
เออ นี่เบิ่งอันน้อยๆเพิ่นห้อยเขาเจ้ามาเคลียร์เล่นนั่นล่ะ
อือหือ
เนาะว่าซั่นสิอ้อมค้อนเลยล่ะพี่น้อง
แม่นอยู่
เนี่ย
เคลียร์ห้อยเนาโอ้ยพ่อแม่พี่น้องเลย
อืม สุดยอด
เอาเอาพวกเจ้ามาเบิ่งกับข่อยบัดเท่นี่ข่อยก็อลังการปาดที่ตัวมึงแน่
<laughs> พูดนะเนี่ยพูดถึงว่าเนี่ยกินทั้งหมู่บ้านเนี่ยก็สามหมู่บ้านเอา
สามหมู่บ้านเลยเนี่ยไปปนไปละใส่กัน
แต่ว่าอันนี้บ่ได้เก็บเด้อจ้ะเด้อไม่เก็บนะจ๊ะเอาไว้คนมาเบิ่ง
เอาไว้เป็นสิ่งสวยงาม
ให้เพิ่นเป็นสิ่งสวยงามเฮาต้องอนุรักษ์ธรรมชาตินำ
อลังการอีหลีเลยเนี่ย
พูดน่ะเอ้ยโพดโพบักโมบักแตง
อลังการมากเลยพ่อแม่พี่น้องคือจะงามคักงามแน่แท้มันเป็นอีหยังที่แบบว่าเลิศอีหลีเกินเลิศเกินคำบรรยายอีหลี
จนบ่อยากเก็บนะเอาเพราะปกติเฮาเห็นจังซี่แพทย์สิเอ้าเขาบ่ให้เก็บก็ขอเก็บจักหน่อยนึงแต่บ่เก็บเลยนะไม่เก็บเลยมันงามเกินไปมันสวย
งามเกินไปมันสวยเกินไปคันสิเก็บกะย่านเพิ่นแวง
อืม แม่น
ย่านเพิ่นอันนั้นอันนี้ก็ปล่อยเพิ่นเป็นสิ่งสวยงาม
ให้เพิ่นอยู่ให้เพิ่นเป็นสิ่งสวยงามจังซี่
แต่ว่าที่จริงน่ะเพิ่นอลังการงานสร้างมากเลยพ่อแม่พี่น้องเด้อเพิ่น
เออ สุดยอดเลยอลังการอีหลี
เงินดอกเพิ่นแต่ละดอกนึกว่าใบพัดไงก็ใบพัดอีก
เนาะงามคักเฮ้ยนะอุ้ยได้ภาพนี้สวยแฮงได้เบิดขอนเลยได้เต็มเลย
ที่โท งามขนาดไหม
ใส่เพิ่นลูกเพิ่นค้ำมาคักพี่น้องเพิ่นสะออน
โอ้ยคันแม่นพวกเจ้ามานี่คันบ่นั่นเกรงใจชาวบ้านเนี่ยสิเอาคักๆอยู่ในกรีดอยู่นี่มันเป็นอีหยังที่แบบว่าน่าทึ่งมากเลยเนาะ
ฮะ อืม
อีหลี จังไดจังเกิดอ้อมต้นไม้
อ้อมขอนอีหลียังว่าคอยขับรถที่รักที่ว่าพระเขียนหาพี่จอยนะอันที่รักฉันคิดว่าฉันเห็นเห็ดมันแม่นเห็ดคักๆเห็ดแม่ไก่
เออ เออ
ก็เลย แต่ว่าก็ให้เราพาเลยไปเก็บเห็ดก่อนกลับมาคอยมาเบิ่งมันแม่นอีหลี คือว่าแนมมามันสะดุดเลยเนาะแน่บ่สะดุดจังได๋บ่เต็มขอนปะนี่
ปาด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  จังไดจังว่าอ้อมเต็มขอนอยู่
ขอเลขไหม
เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งเลขกันพ่อแม่พี่น้องว่ามันเป็นเลขตัวใด
ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำเนี่ยแดงๆ
แดงแดงนี่แดงแดงนี่
เอาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเลขใดก็ว่ากันเอาเวลาถูก
เออ
อ้าวเวลาเพิ่นให้โชคเนาะผู้ใดนี่นี่เพื่อเพื่อพ่อแม่พี่น้องแบบว่าเพิ่นสิมีวิเขาเอิ้นมีหยังมีเส้นมีหยังเพิ่นสิแนมเห็นของเพิ่นเองอะล่ะ
มีเส้นเออ เบิ่งเอาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แต่ข่อยนี่เห็นเลขหยังเจ้าเห็นเลขหยังข่อยก็บ่เห็นเลขหยังนะ ถ้าข่อยเห็นข่อยก็สิว่าสามห้าผู้ใดเพิ่น
สามหาติ
จ้ะ
คืออันบางนี่สามบางนี่ห้าพอจะว่า
เออนั่นล่ะเออเออนั่นล่ะก็สามเออสามห้า
สามหาคือสามหาสามเก้าคือสองเก้านี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอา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 เบิ่งเอา
เออ เอาเอาเบิ่งเอาเบิ่งเอาเบิ่งเอา
สามหาสองเก้าก็ว่ากัน
สามห้าสองเก้าได้สามตัวเด้อน่ะ สามห้าสองเก้าโอ้ได้สี่ตัว
จะแม่นสะอ่อนคักละอ้า
เพิ่นอยากเก็บ
เขียวเห็ดโอ้ยมันงามอีหลี
งามเนาะ
งามงามงามปาด
อันเห็ดตัวนี้เขานิยมให้กินอ่อนๆเด้เพราะว่ามันใหญ่แล้วมันเฒ่าแล้วมันเป็นเขาเอาไปเฮ็ดเป็นสีหย้อมเพิ่งหย้อมผ้าได้ยินเพิ่นบอกมาจังซี่เนาะอืม
แม่นอยู่ ติ
มันจากกระเบิ่งแน่ตัดปึ๊บเป็นสีดำปั๊บนั่นน่ะ
แม่นอยู่
อืม ก็ฝรั่งในหนังสือเขาก็บ่ได้ว่าเป็นเห็ดพิษเขาก็บ่ได้เขียนว่าให้กินได้ซะทีเดียวแต่ว่าให้อ่านเบิ่งดีๆให้กินตอนมันมันว่าประมาณจักเส้นจักเส้น
อืม
ก็คือว่าแนะแนะนำให้กินตอนเพิ่นอ่อนเพราะว่าแก่มาแล้วก็หยาบหยาบบ่ว่ามัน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 เป็นสีคักสีมันเข้มพ่อแม่พี่น้องจ๋า
โอ้จักก็สินั่งมุมใด
มุมใดก็เอาพุ่นน่ะ
ก็สิก็สิเอาเอารถจกมาจกกับควานอยู่ไปบ้านข่อย
เนาะเอาไปตั้งไว้
ไปตั้งไว้ ไปตั้งไว้สนามหญ้าบ้านข่อยโอ้ยงามคักงามแน่พ่อแม่พี่น้องเด้
เลิศ งามงามงาม
เลิศเลืออลังการงานสร้างสุดยอดอีหลีจ้ะ
อืม เฮ้ย
ได้มาเบิ่งแล้วพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งแล้วมื้อนี้ได้มาคำมาลูบเองแล้วชื่นใจแล้วจ้ะขอบคุณมาดามนะคะมาดามเห็ดมัสลูมที่พาใหญ่มา
เห็ดยักษ์ใหญ่ ค่ะ จ้ะ
ชมยักษ์ใหญ่อลังการของเห็ด
เห็ดแม่ไก่ยักษ์ใหญ่
แม่ไก่ยักษ์ใหญ่อลังการ
Hen Hen of the Wood เพิ่นได้เพิ่น
โอ้ยงามคักเนาะ
งามแล้วอ้อมขอนเลยพี่น้องมันเป็นสิ่งมหัศจรรย์เลยเด้อเพราะมันขึ้นอ้อมขอน
แม่นอยู่
ปกติเขาก็จะเห็นอยู่ว่าเพิ่นแบบเป็นกงเป็นกอแต่ว่านี่ ขึ้นอ้อมขอนน่ะเป็นไปได้จั่งใดพี่น้องแล้วก็ขึ้นงามอลังการงานสร้างมึงกี่ล่ะ นี่นี่เพิ่นเริ่มเฒ่าโรยล่าไปแล้วนะพี่น้องตอนที่แพทย์มาเห็นน่ะเพิ่นยังแบบว่า ยังงามนี่ก็ยังงามคงความงามอยู่แต่ว่าสีแล้ว เฒ่าแล้วสีเพิ่นก็จะเริ่มจางออกเนาะสีเพิ่นจะเริ่มไหม้ออกหน่อยนึง
โอ้ย นี่สามหมู่บ้านคือว่า
เนาะสามสี่หมู่บ้านพุ่นละ อลังการค่ะพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะเพิ่นเพิ่นออนซอน
<laughs> มันก็งามคักงามแน่อีหลี
งามงาม งามอีหลี
ครั้งแรกที่เห็นในชีวิต
เนาะครั้งแรกคือกันแต่กี้เราก็เห็นอยู่ตอนปีที่แล้วก็เห็นอยู่เนาะ
ก็เป็นช่อเป็นช่อมองนั่นมองนี่แน่
เป็นซ้อเออ แต่ว่ามันบ่ได้อ้อมขอนอืมอันนี้มันคือว่ามัน
มันบ่ได้ขึ้นจังซี่แหม
น่าทึ่งอ่ะเขาเอิ้นว่าเนี่ยล่ะทึ่ง
ถึงมากเลย
ทึ่งในความมหัศจรรย์ของธรรมชาติพ่อแม่พี่น้อง
จอดอีหลี
ต้นไม้ต้นนี้เป็นต้นอนุรักษ์ไปเลยเขาเจ้าเขียนไว้ต่อไปก็สิได้เก็บเห็ดนางรมได้บัด <laughs> เดี๋ยวเพิ่นก็ขึ้น
อันสั้นสั้นล่างนี่ก็จะเป็นเห็ดแม่ไก่
เออ อันบนสิเป็นเห็ดนางรม
สั้นบนนี่ก็จะเป็นเห็ดนางรม
เดี๋ยวเพิ่นก็ขึ้น
แล้วก็สิพากันเอาบัน
เห็ดนางรมมันขึ้นในต้นแบบนี้ล่ะ
แล้วก็สิพากันเอาบันไดมาต่อยเอาปีนเอา
แม่น แต่เห็ดนางรมนี่ไม่ปล่อยนะจ๊ะพี่น้องจ๋า
บ่ปล่อยค่ะบ่ปล่อย
บ่ปล่อยแต่ว่าเห็ดตัวเนี้ยมันบ่แม่นว่าเห็ดคือที่แพทย์แนะนำสามารถกินได้แต่ให้นิยมกินตอนที่เพิ่นอ่อนแล้ว
อืม
แล้วสีสันมันบ่น่าทานดอกพี่น้องแนมเห็นงามๆสิตัดออกมาปึ๊บดำปั๊บเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า
ดำรวดเร็วทันใจเลยล่ะ
อืมดำแล้วก็ถ้าแก่มานี่หยาบแห้งหยาบคือไก่ไก่หยาบอะแหล้วนั่นน่ะเขาค่อยเอิ้นเห็ดไก่เห็ดแม่ไก่ มันหยาบ อ่อนๆก็คือไก่อ่อนแหละพี่น้องแซ่บกินแซ่บกินนัว
โอ้ขอยนอนหลับแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
<laughs>
<laughs> ขอยได้มาบายมาลูบมาค้ำแล้วขอยนอนหลับแล้ว
เพียงได้บายเธอก็มีแฮงละติ
จังไดจังตาดีกระดอกกระเดี่ยเจ้ามาดามเอ้ย
เอ้ามันก็เต็มขอนอยู่ปานนี้บ่ดีจังไดเนาะ
<laughs>
แนมมามันก็เห็นโลดแล้วก็ธรรมดาก็แนมแต่ขอนอยู่แล้วเนาะ
ก็เลยคักกว่าเก่าติ
<laughs> เออธรรมดาขับรถผ่านก็แนมแต่ขอนเนาะ
<coughs> โอ้ ไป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 เบิ่งละโอ้ยชื่นใจแล้วพ่อแม่พี่น้องไปเลยเด้อไปเลยเด้อคนสวยเด้อ
ไป <laughs> ไปไป
ไปละไปละ
บ๊ายบายค่ะคุณได้เพิ่น
บ๊ายบายค่ะ
<laughs>